จากที่ผมได้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาผมร่วงผมบางมากกว่าพันๆเคสนะครับผมพบว่าในผู้หญิงเนี่ยปัญหาผมร่วงผมบางหนักๆเลยนะของผู้หญิงไทยนะครับเกิดได้จาก 2 สาเหตุครับสาเหตุแรกเนี่ยคือเรื่องของฮอร์โมนครับเกิดจากฮอร์โมน DHT เจ้าฮอร์โมนตัวนี้นะครับเมื่อมันอยู่บนหนังศีรษะเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการทำลายรากผมครับมันทำให้รากผมเนี่ยเล็กลีบฝ่อนะครับเส้นผมที่ออกมาก็จะเส้นเล็กนะครับฝอยเริ่มบางแล้วถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆไม่รักษานะครับสุดท้ายเนี่ยผมตรงนั้นก็จะล้านนะครับผมมันจะไม่ขึ้นอีกครับแล้วทำยังไงล่ะครับเราถึงจะยับยั้งฮอร์โมน DHT ได้จะป้องกันยังไงนะครับในผู้หญิงเนี่ยก็จะมี option หรือว่าทางเลือกนะครับอย่างเช่นการใช้ปาล์มใบเลื่อยนะครับการใช้สารสกัดชาเขียวการใช้รากตำแยสกัดรับประทานอาหารที่มีพวกแร่ธาตุสังกะสีนะครับอย่างเช่นพวกหอยนางรมหรือจะกินในรูปแบบของวิตามินอาหารเสริมก็ได้นะครับก็จะช่วยลดระดับฮอร์โมน DHT ลงได้ครับถัดมาอีกสาเหตุหนึ่งนะครับคือเกิดจากการขาดสารอาหารครับโดยเฉพาะในผู้หญิงที่อายุแบบเริ่มเยอะขึ้นนะครับ35 ขึ้นไปอย่างเงี้ยหรือผู้หญิงที่ตอนที่เป็นประจำเดือนมากๆเนี่ยจะขาดธาตุเหล็กนะครับเพราะว่าเราเสียเลือดไงหรือบางคนนะครับทานอาหารไม่ครบถ้วนนะครับหรือมีการลดความอ้วนอย่างเร็วเกินไปซึ่งสารอาหารกลุ่มนี้นะครับก็ได้แก่โปรตีนนะครับคอลลาเจนพวกแร่ธาตุสังกะสีหรือว่าซิงค์ทองแดงธาตุเหล็กนะครับวิตามินก็อย่างเช่นวิตามินซีวิตามิน E พวกวิตามิน D3 ไบโอตินนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถ้าคุณขาดเนี่ยก็จะทำให้ผมร่วงได้นะครับซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็นปัญหาที่คุณแม่ผมเองก็เป็นนะครับคุณแม่เนี่ยอายุ 60 แล้วนะครับมีปัญหาผมร่วงผมบางแสกกว้างเหมือนกันนะครับผมก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลความรู้ตรงนี้แล้วเราสามารถช่วยคุณแม่ตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เลยลองนำข้อมูลงานวิจัยต่างๆที่ผม research มาตลอดเป็นระยะเวลา 2 ปีเนี่ยนะครับมาทำเป็นวิตามินนะครับเป็นอาหารเสริมตัวเนี้ยนะครับของ Ideal H นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมวิจัยขึ้นมาเองนะครับก็ผลิตแล้วก็ใส่พวกสารสกัดวิตามินกลุ่มแร่ธาตุคอลลาเจนนะครับแล้วก็มีกรดอะมิโนที่ช่วยในการสร้างโปรตีนให้เส้นผมเนี่ยเสริมสร้างเคราตินให้แข็งแรงนะครับปรากฏว่าผมก็ทดลองนะครับให้คุณแม่เนี่ยทดลองทานก่อนที่จะนำออกมาขายเลยปรากฏว่าเห็นผลจริงนะครับคุณแม่เนี่ยผมหนาขึ้นผมเนี่ยจากที่แสกกว้างเนี่ยก็หนาขึ้นนะครับ คุณแม่เนี่ยก็เริ่มกล้าออกจากบ้านแล้วเริ่มไปเที่ยวไหนเริ่มถ่ายรูปก็เริ่มมั่นใจแล้วก็ happy ขึ้นนะครับจากตัวนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น hair tonic นะครับผมก็ทำออกมาเสริมแหละกินจากภายในแล้วเราก็ใช้โทนิกเนี่ยบำรุงจากภายนอกนะครับตัวเนี้ยโทนิกเขาก็จะมีจุดเด่นเรื่องมีสารไบแคพิลนะครับที่ได้รับรางวัลจากประเทศเยอรมนีอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งในระดับเริ่มต้นนะครับที่คุณแม่เนี่ยใช้เห็นผลแล้วก็ลูกค้ากว่า 90% เนี่ยเห็นผลนะครับก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะฮะเซต3เนี่ยผมจัดโปรพิเศษอยู่เพียง 2,590 บาทเท่านั้นนะครับจากราคาเต็ม 4,070 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจให้ add Line @kruwoodyมาสั่งซื้อได้เลยครับแล้วก็กดติดตามช่อง KruWoody ไว้นะครับเดี๋ยวจะมีเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมแก้ปัญหาผมร่วงผมบางเทคนิคต่างๆเนี่ยออกมาแชร์ให้เพื่อนๆฟรีๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ